สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่อง Magic World เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 37 หลังจากผ่านชั่วโมงเร่งด่วนถนนก็เงียบลงมาก เห็นแต่รถม้าขุนนางหลายคันบนเส้นทาง แองเจเล่เริ่มได้ยินเสียงฟ้าร้องจากท้องฟ้าแล้วเมฆก็ได้มืดครึ้ม ถนนก็ดูมืดขึ้นในขณะที่เงาปรากฏขึ้นบริเวณรอบๆ ราวกับว่าตอนกลางคืนแต่มันยังเป็นเวลาเที่ยงวัน สายลมที่มีอุณหภูมิลดลงที่พัดผ่านรถม้าของแองเจเล่ มันเหมือนกรีดร้องเมื่อมันผ่านหน้าต่าง แองเจเล่ดึงปกคอเสื้อขึ้นเล็กน้อยเพื่อป้องกันความเย็น อย่างไรก็ตามมันเป็นเพราะแองเจเล่สวมชุดหรูหรา ปกคอสูงซึ่งมีดอกไม้สีเงินปักที่ขอบของขอบปกคอ ถ้ามันไม่ใช่งานเลี้ยงตอนกลางคืน ที่เขาจะไปเข้าร่วมแองเจเล่ก็คงจะไม่สวมเสื้อผ้าแบบนี้ ชุดคอเสื้อยาวสีขาวของแองเจเล่คล้ายกับ ชุดของผู้บัญชาการแต่มีการตกแต่งน้อยกว่า ชุดที่เขาสวมใส่นั้นคล้ายๆกับที่นักดาบใช้กันทั่วไป รถม้ายังคงวิ่งไปอีกครึ่งชั่วโมงมีเพียงความสงบเท่านั้น ที่ได้ยินก็มีแต่เสียงดังของอะไรสักอย่าง แองเจเล่ได้ยินเสียงนี้เหมือนมันเคลื่อนตัวอยู่ใกล้ๆ เขามองออกไปหน้าต่าง และพบว่าตัวเองกำลังขึ้นไปตามเส้นทางภูเขา แองเจเล่เหลือบไปรอบๆ ด้านหน้ามีภูเขาอยู่และเมื่อเขามองลงไป เขาก็พบน้ำตกขนาดใหญ่ที่ปลายสุด น้ำตกนี้เป็นแหล่งที่มาของเสีย ยงที่แองเจเล่ได้ยินก่อนหน้านี้ หินเปียกๆกำลังส่องประกายอยู่ด้านล่าง รถม้าที่เขานั่งกำลังวิ่งอยู่บนถนนเนินเขาซึ่งอยู่ข้างน้ำตก เราเกือบจะถึงแล้ว เจอแรกตะโกนจากด้านนอก เสียงที่ดังจากน้ำตกแทบจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงของเขาดังนั้น เขาจึงต้องเพิ่มเสียงของเขาเพื่อให้ทุกคนได้ยินสิ่งที่เขาพูด แองเจเล่พยักหน้าและดึงผ้าม่านเพื่อไม่ให้ชุดของเขาเปียก ตอนนี้แองเจเล่คิดถึงชุดสีเทาของเขาที่วิทยาลัย ชุดคลุมมีคาถาเวทมนต์ที่จะทำให้ดูเหมือนใหม่และสะอาด ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องล้างมัน นับตั้งแต่เขามาถึงเมืองเลนนอนเขาไม่เคยได้ยินข่าว เกี่ยวกับสถานการณ์ของโรงเรียนเลย ข้าอายุ 16 ปีแล้ว แองเจเล่หลับตาและถอนหายใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาตั้งแต่ที่เขามาเกิดใหม่ในโลกนี้ เขารู้ว่าเขาจำเป็นต้องคิดให้ดีก่อนตัดสินใจ แต่บางครั้งก็มีการตัดสินใจที่ทำให้เขาเสียใจ แองเจเล่สูดอากาศที่เย็นและชื้นมันทำให้เขารู้สึกสดชื่น เขาหยุดคิดถึงอดีต รถม้าได้มาถึงยอดเขาอย่างรวดเร็ว มีปราสาทสีเทาขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเนินเขา ล้อมรอบไปด้วยกำแพงหนาที่สูง มีประตูขนาดใหญ่ติดอยู่กับกำแพงปราสาท ซึ่งเป็นทางเข้าสู่ปราสาททางเดียวเท่านั้น รถม้าและคนคุ้มกันหยุดเมื่อมาถึงประตู แองเจเล่เปิดประตูและออกจากรถม้า แองเจเล่ไม่ได้ตัดผมมาสักระยะแล้วดังนั้น ผมที่ยาวของเขาจึงสยายไปในอากาศขณะที่สายลมพัดผ่าน เมื่อรวมกับชุดสีขาวที่เขาสวมมันแสดงให้เห็น ถึงร่างกายที่แข็งแรง และผมที่ยาวของเขามันทำให้ดูป่าเถื่อนแต่ก็อ่อนโยน ข้าจะแจ้งให้ทราบถึงการมาของเรา เจอแร็กโค้งให้แองเจเล่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในประตู แองเจเล่รออยู่ข้างนอกพร้อมกับทหารยามคนอื่นๆ แองเจเล่มองไปรอบๆขณะที่เขายังยืนอยู่ข้างรถม้า เขามองเห็นเนินเขาอีกฟากของน้ำตก และมันถูกสร้างเป็นปราสาทสีเทาขนาดใหญ่ มันมีขนาดเล็กลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับด้านหน้าของเขา และมีหอคอยที่สร้างตามแนวเขาเพื่อเฝ้าระวังปราสาท ทิวทัศน์ที่มีน้ำตกขนาดใหญ่อยู่ระหว่างปราสาท ทั้งสองแห่งมันทำให้ดูงดงาม สถานที่ที่ยอดเยี่ยม แองเจเล่พูดชมเชย ท่านคิดเช่นนั้นด้วยหรือ แองเจเล่หันไปทางประตูเมื่อเขาได้ยินเสียงออกมาจากมัน ดวงตามองไปที่ชายชราที่มีกล้ามเนื้อกำลังสวมเสื้อคลุมหนังสีขาวขนาดใหญ่ เขานั่งรถเข็นด้วยใบหน้าซีด แต่ดูเหมือนเขาจะมีสภาพจิตใจที่ดี ยินดีต้อนรับสู่เมืองเลนนอน ข้าไม่เคยเห็นคนที่มีพลังลึกลับมาหลายปีแล้ว เราไม่รู้ว่าท่านมาถึงเมืองนี้ถ้าไม่ใช่ เพราะเมอร์โฟกเพื่อนของเรารู้สึกได้ถึงพลังของท่าน ชายชรายิ้มให้และพูดก่อนที่จะบอกให้สาวใช้ดันรถเข็นมาทางแองเจเล่ ยินดีที่ได้พบ ข้าชื่ออันฟอร์ด รีดเจ้าเมืองของเมืองเลนนอน ชายชราพูด ข้าแองเจเล่ ยินดีที่ได้พบเช่นกัน แองเจเล่วางมือซ้ายไว้ที่อกและโค้งด้วยความสุภาพ งานเลี้ยงตอนกลางคืนกำลังจะเริ่มขึ้น ได้โปรดมาร่วมกับพวกเรา อันฟอร์ดพูด แองเจเล่พยักหน้าตอบและเขาก็ตามชายชราไปในปราสาท เจอแร็กและนักดาบที่สวมชุดเกราะสีขาวคนอื่นๆ ก็เดินเคียงข้างเจ้าเมืองขณะที่ส่วนที่เหลือ ของทหารยามก็กลับไปที่ด้านหลัง แองเจเล่เพิ่งเข้าประตูเขาก็ได้ยินเสียง การมาถึงของรถม้าจากทางด้านหลัง ท่านพ่อ ทำไมท่านไม่บอกข้าว่าวันนี้เราจะมีแขก เสียงชายหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น แองเจเล่หันกลับไปและเห็นผู้ชายผมบลอนด์กำลังมาทางเขาด้วยสีหน้าที่มีรอยยิ้ม ผู้ชายผมบลอนด์มีหน้าตาสวย และผิวที่ดูนวลเนียน แองเจเล่คิดว่าเป็นผู้หญิงจนกระทั่งเขาเข้ามาใกล้ มีกลุ่มทหารยามยืนอยู่ข้างหลังเขา ก่อนที่รถม้าจะหยุดลงชายหนุ่มก็กระโดดลงมาจากรถม้า สีหน้าของอันฟอร์ดตกใจเมื่อเห็นชายหนุ่มคนนี้ แต่มันก็เป็นเวลาชั่วขณะเท่านั้น ลูกชายข้า ข้าไม่ได้มีโอกาสบอกเจ้าเกี่ยวกับท่านแองเจเล่ ข้าเพียงเห็นรายงานวันนี้ ข้าตัดสินใจที่จะเชิญมาที่ปราสาทของข้า เจ้าเรียกข้าว่าไทนอส ไทนอส รีด ยินดีต้อนรับสู่เมืองเลนนอน ชายหนุ่มผมบลอนด์พยักหน้าขณะที่เขาพูดกับแองเจเล่ เขาจับได้ถึงความรู้สึกแปลกๆของเจ้าเมือง มันดูเหมือนอันฟอร์ดกลัวลูกชายของเขา ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้แองเจเล่มองไปที่ไทนอสสองครั้ง ชายหนุ่มมีใบหน้าของผู้หญิง ผิวขาวกระจ่างใสและผมสั้น เขาสวมชุดหนังสีดำ เมื่อเขายิ้มริมฝีปากสีม่วงของเขาก็ดึงดูดความสนใจของผู้คน ไทนอสเป็นคนที่สวยแบบแปลกๆ ถ้าแองเจเล่จะเชื่อมโยงเขาเข้ากับบางสิ่งบางอย่าง มันก็คงจะเป็นกุหลาบสีม่วงที่มีหนามที่เคลือบด้วยพิษร้ายแรง แองเจเล่เหลือบมองไปที่ทหารยามทั้งสองคนข้างหลังไทนอส หนึ่งในนั้นสูงกว่าอีกคน ทั้งสองคนสวมชุดหนัง ทหารยามที่สูงก็ยิ้มเหมือนกัน ผมสีขาวของเขาไม่ได้มัดไว้มันทำให้ปกคลุมทั่วทั้งไหล่ และเขาก็หล่อมาก เขากำลังถือมีดสีดำ คนที่เตี้ยกว่าเป็นผู้หญิงที่ใบหน้าปกคลุมไปด้วย หน้ากากสีดำกำลังถือหินขนาดเล็กสองก้อนไว้ในมือของเธอ ดวงตาและสีผมของเธอเป็นสีดำ เธอสวมชุดหนังมันทำให้เธอน่าดึงดูด ทหารยามอีกหลายสิบคนยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้หญิงที่สวยหรือผู้ชายที่หล่อเหลา ยินดีที่ได้พบไทนอส แองเจเล่พูดขณะที่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าออกจากปราสาททันทีหลังจากที่ได้ยินว่า ท่านแองเจเล่อยู่ในเมืองเลนนอน มันแย่มากที่พ่อของเขาไปถึงก่อน ไทนอสพูด แองเจเล่พบว่ารอยยิ้มของไทนอสนั้นมีเสน่ห์ ซึ่งมันทำให้เขาอิจฉาเล็กน้อยกับรูปลักษณ์ของไทนอส แองเจเล่ที่มีหน้าตาดูธรรมดาไม่เคยสนใจเกี่ยวกับ หน้าตามาก่อนจนมายืนอยู่ข้างไทนอส มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ฝนกำลังจะตก ทำไมพวกเราไม่เข้าไปในปราสาทก่อน ข้าได้ยินว่าเจ้าเมืองเตรียมงานเลี้ยงไว้แล้ว ไทนอสพูดต่อ แน่นอน อันฟอร์ดตอบและไทนอสก็พยักหน้าตอบ อันฟอร์ดเป็นคนนำทาง แองเจเล่และไทนอสเดินตามไป ทหารยามบางคนถูกไล่ออกไปขณะที่ ส่วนที่เหลือถูกสั่งให้คุ้มกันปราสาท แองเจเล่ยังคงอยากจะยืนยันข้อสงสัย ของเขากับความรู้สึกแปลกๆกับไทนอส ชายหนุ่มไม่ได้มีหนวดเครา และผิวของเขาดูนุ่มนวลกว่าเมื่อเทียบกับผู้หญิง แองเจเล่ได้กลิ่นหอมเหมือนผู้หญิงจากไทนอส ซึ่งทำให้เขามีความคิดสองแบบ แองเจเล่ยังคงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขากำลังมองไปที่ผู้ชาย พวกเขาเดินไปสักพักหนึ่ง ทุกครั้งที่แองเจเล่เดินเข้าไปใกล้ไทนอส เขาก็พบว่าไทนอสพยายามออกห่างจากเขา มันเหมือนกับว่า หาไทนอสกำลังทำให้ดีที่สุด เพื่อเขาจะได้สื่อสารกับแองเจเล่ให้น้อยที่สุด ซีโร่ตรวจสอบสภาพร่างกายของไทนอสและระบุเพศของเขา แองเจเล่คิดกำลังวิเคราะห์ ไทนอสรีดความแข็งแกร่ง 2.0 ความว่องไว 2.7 ความอึด 2.4 ความสามารถทางจิต 1.2 มานาศูนย์ยังไม่ได้ถึงขีดจำกัดของยีน สุขภาพดี เพศ ชาย ซีโร่รายงาน ดังนั้นเขาเป็นผู้ชาย และค่าสถานะของเขาอยู่ระดับอัศวิน แองเจเล่คิด ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ความสามารถของไทนอสอยู่ระดับอัศวินขั้นกลาง แต่แองเจเล่ไม่แน่ใจว่าไทนอสเป็นนักรบระดับอัศวิน ชิปได้เข้าใจเกี่ยวกับความสามารถของไทนอส แต่มันไม่สามารถเข้าใจเกี่ยวกับประสบการณ์ การต่อสู้ของไทนอส และทักษะทางกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ หลังจากที่แองเจเล่แข็งแกร่งขึ้นผลของชิปก็แสดงความแม่นยำมากขึ้น ปัจจุบันเขาอยู่ห่างจากไทนอส 1 หรือ 2 เมตร และเขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบทุกคนในรัศมี 5 เมตร ผู้คุ้มกันทั้งสองในชุดเกราะหนังสีดำอยู่ระดับอัศวิน และความว่องไวของพวกเขาค่อนข้างสูง คนอื่นๆเหมือนคนธรรมดาทั่วไป และมันเป็นไปได้ว่าพวกเขาแย่กว่าทหารยามของเมือง แองเจเล่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นนักรบระดับอัศวินหลายคนที่นี่ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุด คือบุคคลสำคัญที่สุดในเมืองเลนนอนอาศัยอยู่ที่นี่ ดังนั้นระดับความปลอดภัยของสถานที่แห่งนี้ต้องสูงที่สุดในเมืองนี้ เป็นไปได้ว่าไทนอสเพียงเหมือนผู้ชายหล่อและผู้หญิงที่สวย บางทีเขาอาจจะเกลียดคนที่ดูธรรมดา แองเจเล่คาดเดา เจ้าเมืองอันฟอร์ดมีค่าสถานะความแข็งแกร่งสูงมาก ประมาณ 5 จุดแต่ความว่องไวมีเพียง 0.5 และความอึดของเขาก็มีประมาณ 1 มันดูเหมือนอันฟอร์ดไม่สามารถเดินได้อีกต่อไป ในขณะที่เขานั่งรถเข็นตลอดเวลา แองเจเล่คิดว่าอย่างน้อยอันฟอร์ดคงเป็นอัศวิน ขั้นสูงก่อนที่จะอยู่ในสภาพปัจจุบันของเขา แองเจเล่ยังสังเกตเห็นว่าเจอแร็กและทหารยามที่สวมชุดเกราะสีขาวคนอื่นๆ ยังคงมองไปที่ทหารยามข้างหลังไทนอส มันดูราวกับว่าพวกเขายังคงเฝ้าระวังยามเหล่านี้อยู่เรื่อยๆ เมื่อแองเจเล่เห็นอย่างนี้เขาก็ตระหนักได้ว่า ยังมีสิ่งที่เขาต้องคิดให้ออก ในขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านสวนอันฟอร์ด ก็กระซิบอะไรบางอย่างกับทหารยามด้านข้างเขา พวกเขาไม่ได้พูดในภาษาแอนแม็ก มันทำให้แองเจเล่ขมวดคิ้ว แม้ว่าเขาจะได้ยินสิ่งที่พวกเขากำลังพูดอยู่ แต่เขาก็ไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว ทหารยามพยักหน้าตอบก่อนที่จะแยกตัวออกไปจากกลุ่ม และเดินอไปทางด้านขวาของสวน สวนมีขนาดใหญ่และหลังจากที่เดินประมาณ 10 นาที ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทางออก ในที่สุดแองเจเล่ก็เห็นประตูปราสาท หลังจากที่เดินผ่านบ่อที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ประตูเปิดอยู่และด้านข้างทั้งสองข้างมีแม่บ้าน และลูกจ้างหลายคนกำลังยืนรอการมาถึงของพวกเขา ข้างนอกมันมืดแต่แองเจเล่สามารถมองเห็นแสงไฟที่มาจากในปราสาทได้ ท่านพ่อกำลังมองหาข้าหรือ มีใครบางคนถามจากข้างหลัง ลูกชายข้าในที่สุดเจ้าก็มาที่นี่แล้ว อันฟอร์ดร้องตะโกน ครั้งนี้เขามีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ซึ่งแตกต่างจากตอนที่เขากำลังคุยกับไทนอส มุมของสายตาของแองเจเล่เขาเห็นไทนอสกำลังมองไปที่พี่ชายของเขาอย่างนับถือ หลังจากที่ได้ยินเสียงของพี่ชายของเขา อย่างไรก็ตามไทอสอหยุดมองเขา และไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆ ชายหนุ่มผมสีบลอนด์ปรากฏตัวออกมา จากมุมหนึ่งของสวนและเดินตรงไปยังอันฟอร์ด แองเจเล่มองไปที่ชายคนนั้นแล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง เขากำลังยิ้ม เขามีตาสีฟ้าและมีร่างกายที่สมดุล ชายคนนี้ดูหล่อเหลาและดูเหมือนกับไทนอสแต่ต่างออกไป แองเจเล่สังเกตเห็นดวงตาของเขาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ การก้าวของชายหนุ่มหนักแน่นและมั่นคง แองเจเล่รู้สึกเหมือนกำลังมองไปที่สิงโต ที่กำลังเดินเล่นในดินแดนของตน หลังจากนั้นสีหน้าของเขาก็จริงจังขึ้น เมื่อเขาได้กลิ่นเลือดออกมาจากชายหนุ่ม แองเจเล่ตระหนักได้ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นคนที่รู้วิธีการฆ่า ความเชื่อมั่นที่ออกมาจากดวงตาของเขา แสดงให้เห็นว่าเขาคิดว่าสามารถจะทำอะไรก็ได้ เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้เป็นคนที่มีความโหดร้าย เขาไม่มีกลิ่นเลือดแม้แต่น้อย จากมือของเขาจากประสบการณ์ที่ผ่านมา นี่เป็นลูกชายอีกคนของข้าฮาแลนด์รีด อันฟอร์ดแนะนำชายหนุ่มแก่แองเจเล่ ยินดีที่ได้พบฮาแลนด์ แองเจเล่ยิ้มและพยักหน้า ฮาแลนด์ยังคงถือกรรไกรตัดแต่งต้นไม้ด้วยมือของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจเรื่องการปรากฏตัวของชายที่มีพลังลึกลับ เขาภูมิใจในพลังของเขา ฮาแลนด์เงยหน้าขึ้นมามองแองเจเล่ชั่วครู่ ก่อนที่จะพยักหน้าต้อนรับแต่ไม่ได้พูดคำทักทาย อย่างไรก็ตามหลังจากที่เหลือบมองแองเจเล่เป็นครั้งที่สองมันก็ทำให้เขาประหลาดใจ ขอโทษด้วย ข้าไม่เคยคิดว่าแขกของพ่อข้าจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง ฮาแลนด์กล่าวคำเหล่านี้อย่างช้าๆ เขามองแองเจเล่อีกครู่หนึ่งแล้วสีหน้าของเขาก็เริ่มเคร่งขรึม ฮ่าฮ่า เจ้าเยินยอข้า แองเจเล่ตอบ เขาไม่เข้าใจคำพูดของฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยื่นกรรไกรตัดแต่งต้นไม้ ไปให้คนงานด้านข้างและเดินมาหาแองเจเล่ เขาตั้งใจมองไปที่ดาบของแองเจเล่สักครู่ ซึ่งทำให้แองเจเล่คิดว่าฮาแลนด์รู้ว่าเขาเป็นอัศวินขั้นสูง ซีโร่ แสดงให้ข้าเห็นข้อมูลของฮาแลนด์ แองเจเล่คิดกำลังวิเคราะห์ ฮาแลนด์รีด ความแข็งแกร่ง 8.2 ความว่องไว 6.1 ความอึด 5.8 ข้อมูลทางพันธุกรรมไม่รู้ ความเป็นไปได้ที่จะรอดจากการโจมตีของฮาแลนด์ภายในระยะ 50 เมตร คือ 48.22% ซีโร่รายงาน Holy แองเจเล่ตกใจ มันหมายความว่าแองเจเล่จะแพ้ฮาแลนด์ แม้จะมีความช่วยเหลือจากคาถาของเขา นอกจากนี้ค่าสถานะของเขาก็ยังสูงมาก แกรนอัศวิน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาดูมั่นใจมาก แองเจเล่คิด เขารู้ว่ามีนักรบที่แข็งแกร่งหลายคนอยู่ที่นี่ แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอกับแกรนอัศวินที่มีค่าสถานะสูงเช่นนี้ ค่าสถานะของอัศวินขั้นกลางโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ระหว่าง 2-3 และอัศวินขั้นสูงมีค่าสถานะที่แตกต่างจากอัศวินขั้นกลาง อย่างไรก็ตามอัศวินขั้นสูงจะมีการระเบิด ศักยภาพออกมาที่เพิ่มค่าสถานะให้พวกเขา นี่เป็นเหตุผลที่แองเจเล่กลายเป็นอัศวินขั้นสูง อย่างไรก็ตามสถานการณ์นั้นต่างกันสำหรับแกรนด์อัศวิน พวกเขาทั้งหมดมีพรสวรรค์และเป็นไปได้สำหรับพวกเขาที่จะมีค่าสถานะสูงมาก เมื่อจัดการกับอัศวินทั่วไปแกรนด์อัศวิน สามารถฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดายในการต่อสู้ เพราะพวกเขามีความแข็งแกร่งและความว่องไวสูงมาก นอกจากนี้แกรนด์อัศวินยังมีความต้านทานสูงต่อการโจมตี กายภาพและพลังของพวกเขาหลังจากที่ระเบิดศักยภาพออกมามันมีมากมาย แกรนด์อัศวินหนึ่งคนสามารถต่อสู้กับกองทัพทั้งกองทัพ และมีเพียงนักธนูและคนที่ใช้หน้าไม้เท่านั้นที่ทำให้พวกเขามีปัญหา พลทหารราบทั่วไปไม่มีโอกาสยืนอยู่ต่อหน้าแกรนด์อัศวิน ฮาแลนด์พบแองเจเล่เป็นครั้งแรกในวันนี้ แต่เขาก็เปิดเผยอุบายที่สำคัญของแองเจเล่ พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง และพวกเขามีเครื่องดื่มมากมาย ไทนอสและอันฟอร์ดไม่ได้เข้าร่วมการสนทนาของพวกเขา มีเพียงรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา เขากำลังฟังทั้งสองคนพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขาแต่ไทนอสก็รู้สึกผิดหวัง เมื่อไทนอสพยายามเข้าร่วมบทสนทนาของพวกเขาฮาแลนด์ก็ปฏิเสธเขา หลังจากที่งานเลี้ยงในตอนกลางคืนผ่านไปฮาแลนด์ก็บอกให้คนขับรถม้าขับไปส่งแองเจเล่กลับโดยใช้รถม้าส่วนตัวของเขา เขาพยายามเชิญแองเจเล่ให้ค้างคืนที่ปราสาท แต่แองเจเล่เพียงแค่ยิ้มและปฏิเสธคำเชิญ ฮาแลนด์ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจกับเรื่องนี้ เพียงแค่สนใจในการตัดสินใจของแองเจเล่ เมื่อเดินทางกลับแองเจเล่ก็พูดกับทหารยามที่เดินอยู่ข้างรถม้า จากการสนทนาของพวกเขา เขาก็ได้เรียนรู้บางสิ่งเกี่ยวกับฮาแลนด์ ฮาแลนด์ รีดเป็นแกรนด์อัศวินคนเดียวในเมืองเลนนอน และประชาชนเรียกเขาว่าสิงโตทลาย เขามีใบหน้าอ่อนเยาว์แต่เขาอายุ 30 ปีแล้ว จากสงคราม3ครั้งในอาณาจักรเขาได้มีส่วนร่วมทั้งหมด ฮาแลนด์ได้รับความสำเร็จมากมายในช่วงสงคราม ต่อจากนั้นกษัตริย์ก็ให้ชื่อเขาว่าสิงโตแดนตะวันตกเฉียงใต้ และดินแดนที่กว้างพอสมควร ดินแดนที่เขาได้รับมีขนาดเล็กกว่าเมืองเลนนอน แต่ก็ยังถือว่าเป็นเมืองใหญ่ ฮาแลนด์แสดงให้แองเจเล่เห็นความปรารถนา อันดีโดยการให้ยืมรถม้าส่วนตัวของเขา ท่าทางนี้ทำให้แองเจเล่พยายามพิจารณา และคิดถึงสิ่งที่ฮาแลนด์ต้องการจากเขา ทั้งสองต่างคิดว่าอีกฝ่ายเป็นภัยคุกคามเว้นแต่ว่าแองเจเล่จะอยู่ข้างฮาแลนด์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าแองเจเล่ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น แต่ฮาแลนด์ก็ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาไม่ดี ฮาแลนด์กล่าวถึงเรื่องเงินสำรองมากมาย ที่เขาค้นพบนอกเมืองและเขาก็อยากจะขยายดินแดนของตน เขาไม่พอใจกับสิ่งที่เขามีดังนั้นเขาจึงต้องการมากขึ้น กับฮาแลนด์มันเป็นความเชื่อมั่นสำหรับเขา ที่จะได้รับสิ่งอะไรก็ตามที่เขาต้องการถ้าเขาพยายาม แองเจเล่ตัดสินใจที่จะปักหลักที่นี่ดังนั้นเขาจึง คิดว่ามันเป็นประโยชน์ที่จะเข้ารวมกับฮาแลนด์ ถึงกระนั้นเขาก็ค้นหาประโยชน์จากการทำเช่นนี้ แองเจเล่กลับไปที่ร้านของเขา เขารู้สึกประหลาดใจที่เห็นเทียยังฝึกกับกิ่งไม้ในสนามหลังบ้าน เธอยังคงฝึกฝนซ้ำๆกับการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่แองเจเล่สอนในวันนี้ พอแล้วเทีย เจ้าไปพักผ่อนให้เพียงพอ อย่ากดดันตัวเองหนักเกินไป มือขวาของเขากำลังฟื้นตัว แองเจเล่บอกเธอหลังจากที่โยนผ้าเช็ดตัวแห้งไปให้ เข้าใจแล้วค่ะนายท่าน ตอนแรกแปลผิด เทียตอบ เพียงแค่เรียกข้าอาจารย์ แองเจเล่บอกเธอ ข้าอาจารย์ เทียพูดอย่างกระตือรือร้น เธอเช็ดเหงื่อออกจากร่างกายและเอาถังไปเติมน้ำที่บ่อ เธอทำความสะอาดผ้าเช็ดตัวก่อนที่จะไปหาแองเจเล่ แองเจเล่พบว่าเทียได้ทำความสะอาดห้อง ทั้งหมดของเขาและแม้กระทั่งการถูพื้น ด้วยเหตุนี้แองเจเล่จึงรู้สึกพอใจกับนักเรียนที่เขารับมา เวลาได้ผ่านไป ส่วนใหญ่แองเจเล่พักอยู่ที่ร้านของเขา เขาฝึกฝน ศึกษา ฝึกฝนทักษะดาบของเขาและพยายามที่จะเรียนรู้ ทักษะลับที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้ของงูสายป่า แองเจเล่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสอนเทีย และเขาก็ไปล่าสัตว์กับฮาแลนด์2 ครั้ง ความใกล้ชิดนี้ทำให้เขาถูกรับเชิญหลายครั้ง เพื่อไปงานเลี้ยงไวน์ส่วนตัว เวลากลางคืนแองเจเล่จะสร้างยาใหม่ โดยใช้วัสดุ ทั้งหมดที่เขาสามารถหาได้ในเมืองนี้ เขาพยายามเพิ่มพูนความรู้ของเขาในการศึกษายา ฮาแลนด์ได้พบม้าที่แองเจเล่เสียไปก่อนหน้านี้ และส่งกลับมาให้เขา คนที่ขโมยม้าไปก็ถูกจับกุม และถูกตัดสินประหารชีวิต ซากศพของพวกเขาถูกทิ้งไว้ในป่า แองเจเล่รู้ตัวดีว่าเขาไม่ได้มีพรสวรรค์มากนัก เขาต้องใช้เวลานานในการไปถึงพ่อมดฝึกหัด ขั้นที่ 3 ดังนั้นเขาจึงค้นหาดอกเกล็ดมังกร และหินฟ้าสภาเทม หินฟ้าสภาเทมเป็นวัสดุหายากอีกชิ้น ซึ่งสามารถช่วยแองเจเล่เพิ่มความสามารถทางจิตและยากที่จะค้นพบ แม้ว่าแองเจเล่จะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบ กับของทั้งสองเขาก็ยังเก็บข้อมูลทั้งหมดที่เขาพบรอบๆเมือง ถ้าเขาพบหนึ่งในนั้นเส้นทางสู่พ่อมดฝึกหัดขั้นที่ 3 ก็จะง่ายขึ้น แองเจเล่ยังคงทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปอีก2 เดือน แครก เสียงของถ้วยแก้วแตกเป็นชิ้นๆ แองเจเล่มองอย่างผิดหวังในขณะที่ เขานำเศษแก้วที่แตกไปทิ้งถังขยะ ถังขยะเต็มไปด้วยเศษแก้วที่แตก อีกแก้วได้แตกแล้ว แองเจเล่พึมพำ เขาเริ่มคิดขณะที่จ้องไปที่อุปกรณ์บนโต๊ะ โต๊ะของแองเจเล่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 3 เมตร มันเป็นของที่ใหญ่ที่สุดในร้านนี้ อุปกรณ์ปรุงยามีอยู่หลายประเภท อุปกรณ์บนโต๊ะส่วนใหญ่เป็นสีแดงในขณะที่ส่วนที่เหลือเป็นสีใส มาตรฐานของอุปกรณ์แย่กว่าที่โรงเรียน ส่วนใหญ่แทบจะไม่สามารถทนกับการทดลองเพียงครั้งเดียวได้ แองเจเล่พูด เขาหยิบถ้วยแก้วใสขึ้นมาอีกใบจากกล่องไม้ใต้โต๊ะ ด้านล่างเป็นกล่องใส่ของขนาดใหญ่3กล่องที่ทำมาจากไม้ดำ หนึ่งในนั้นเป็นอุปกรณ์ขณะที่อีก2กล่องเป็นสมุนไพร แองเจเล่ได้แยกเป็นสมุนไพรสดและสมุนไพรแห้งออกเป็น2กล่อง จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ